ครับผมสิพามาเบิ่งบอนไซของลุงสวนนี่ครับ ช่วงเพิ่นกำลังเปลี่ยนใบเปลี่ยนหยังอยู่เด้อครับนี่ แต่งไม้ครับแต่งไม้กำลังอู้รักษาสัวสิได้แต่ละเหงาแต่ละกระถางครับ หลายปีแล้วครับของลุงสวนนี่ครับหลายปีแล้วนี่ ครับนี่มะขามพ่อเม็ดครับมะขามพ่อเม็ดครับ ครับเบิ่งไปน้ำกันจักหน่อยครับเบิ่งไปน้ำกันจักหน่อยครับ แม่นหมดเลยครับนี่เพิ่นกำลังสิตัดแต่งแหละครับนี่ครับ กำลังปล่อยเตรียมก่อหินก่อหยังแหละครับเพิ่นช่วงเพิ่นสิตัดแต่งใหม่อยู่ครับนี่ครับ พอเม็ดทั้งนั้นเด้อครับเนี่ย ผมสิทายเข้าๆไปเบิ่งน้ำกันจักหน่อยครับ ครับนี่แม่นหมดเลยเด้อครับแม่นหมดเลย เดี๋ยวผมสิพายางไปเบิ่งฝั่งนู้นอีกจักหน่อยครับ ครับนี่ครับเพิ่นเตรียมสิตัดแต่งแล้วครับเตรียมสิแต่งแล้วครับกำลังก่อหินก่อหยังไว้อยู่ครับ นี่ครับแม่นคือกันครับเนี่ย ครับเนี่ย กระถางใหญ่เลยครับตัวนี้กระถางใหญ่เลย ครับ ลุงเราก็อยู่นี่ครับลุงเราก็อยู่นี่รับอนุญาตเพิ่นแล้วครับบ่ได้มาถ่ายโดยพลการเด้อครับเด้อต้องรับอนุญาตเพิ่นก่อนแต่ละสวนครับ เพราะมามันเป็นภูมิปัญญาของหมู่บ้านเพิ่นครับ ครับนี่แม่นหมดเลยครับแม่นหมดเลยครับ ผู้ใดอยากเบิ่งงามๆก็มาเด้อครับวันที่สิบแปดนี่ครับ ที่บ้านห้วยย่างครับ โรงเรียนบ้านห้วยยาง มีการประกวดบอนไซเพิ่นครับวันที่สิบแปดนี่ครับมาเด้อครับเสาร์สีฮอดนี่ครับ ผู้ใดติดตามก็คงสิฮู้อยู่ครับผมโปรโมทคลิปไปแล้วครับโปรโมทซอยเพิ่นครับเฮ็ดจังไดครับเฮามาทางนี้แล้วครับ บ่มีผลใดผลเสียหยังได้ครับผมบ่มีผลใดผลเสียหยังครับผมสนับสนุนภูมิปัญญาครับ สนับสนุนภูมิปัญญาหมู่บ้านของเฮาครับบ้านใดเพิ่นมีหยังกะตัวใดพ่อซอยได้ยิ่งไม้ผมได้เลยครับผมซอยครับ ผมสิซอยอะโหลโปข้าวให้ครับ ครับส่งมาทางช่องผมได้ครับทักมาหาผมก็ได้ครับสิให้ผมอะโหลโปข้าวอหยังก็ทักมาครับ ครับผมไทยข่าวๆไปเบิ่งน้ำกันจักหน่อยครับเนี่ยครับ ครับนี่มะขามแคะครับมะขามแคะ สุดยอดเลยครับลุงเราอยู่นี่แหละครับสุดยอดเลยครับนี่ ครับนี่แม่นหมดเลยเด้อครับแม่นหมดเลยผมยางอ้อมสวนเราอยู่นี่ หลายครับเข้ามาในหมู่นี่หลายหลายหลายมีทุกบ้านเลยครับมีทุกหลังคาเลยครับพวกไม้บอนไซนี่ครับ ครับนี่ถ่ายข่าวๆไปเบิ่งน้ำกันจักหน่อยครับ ครับก็สิประมาณนี้แหละครับฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับก็สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงครับครับขอบคุณหลายๆครับ